พี่เลอปอตัวทุกคน ป่าใหญ่อีหลีนี่นะ
ขวางบาดเด็ก
อืมตัวขวางบัดเดียว บัดเดียวได้สามตัวทุกคนเอ้ย น้ำเบิ่งดูซะ ได้แล้วครับ อ่ะอีละอ่ะเคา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 ะให้มันตก ต้มส้มปลาไนแดงปลานิ่นแดงนะ กับปลานิ่นตัวหนึ่ง สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับสอง nay phran channel เก้ามื้อนี้เป็นบรรยากาศอีแล้วทุกคนเอ้ยมื้อนี้ว่าสิออกไปถ่ายตะกร้าตกกล้ามื้อนี้นะยังบ่ได้อ้อดงนะถ่ายตะกร้าตกกล้าแล้วพอแล้วจังเลยได้ออกบัดนี้ ยังค่านะค่าข้อพวอยู่ทุกคนนะ ค่าบ่เฮ็ดก็มันบ่ได้ไปดงนะเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็ไปทุกคน อย่าไปดงแห้งนะ มาก็คือบักนุ้ยกับบักโลก็มันจะไปแห้งนะหอนอยู่อีดอีดอีดมานี่มัน พิลึกแต่แท้ๆทุกคนเอ้ย ขนาดออกไปอยู่ไห้นี่ ถ้าเฮาปล่อยนี่มันหึ้นไปหาล่าเนื้อผู้เดียวมันนะคนเจ้าของบ่ไปมันก็ไปเองนะมาสองตัวนี่ หึ้นด่านผู้เดียวไปหาล่าเนื้อมันเถอะนะห้ามเป็นคลื่นมันอย่างในมานะ
เลิกเลยแล้วได้บอลหนัง
นี่นะออกไปถ่ายตะกร้าซะก่อนมื้อนี้นะว่าสิออกไปหากินข้าวอยู่ไห้อยู่หน้าทุกคนว่าสิ ทางตึกป่าทางเพลอกินได้นะ ตอนอันแบบว่า เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะทุกคนเพราะว่า
เลย
เคยกินแต่อยู่ในป่าด้วยดงเนาะบัดนี้สิออกไปกินอยู่ไห้อยู่หน้าอีบัดนี้ คือมัดแบบเต็มพร้อมเรียบร้อยเนาะเอาคือตะเปาะ
ใช่ดิ
เต็มรถซุปเปอร์คาร์เลยนะทุกคนสมาชิกหลายครับ
หนังอยู่หันบอก ไปแล้วมีทับบอก
เต็มเครื่อง แล้วน้ำกินน้ำอยู่
ค่อยคิด
เพราะว่าอยู่หน้าย่ามนี้มันน้ำบ่อมันแห้งนะบ่มีน้ำบ่อน้ำเล่กินเอาน้ำไปแต่บ้านพี่นะทุกคน
หนังจบเจอเมบักลา อย่ามาเผือได้อย่าไปที่เลิกไปหาย
อ่าตัวมะม่วงมะม่วงก็หลายขนาดแต่ยังบ่ทันได้มีหน่วยสุกยังเป็นมะม่วงดิบ มะม่วงแก้ว อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนนี่นะทุกคน
ย้ายมาพีอีละ
เพิ่งกับมดว่าสองหน่อย
เดี๋ยวตอนนี้ก็พาเดี๋ยวมาเฮือนรถเลยเต็มตัวเลยพร้อมแล้วเดี๋ยวเฮาสิไปกันเลยนะทุกคนอ้อหน้าพอแหละ ไปพบกันอยู่หน้า
หึ่นน่ะไม่เท่าอันนี้ก็มีหึ่นบอก
มานั่งที่โยนั่งลูกสาว
เราบ้านหลิวก็เป็นคือ
เตาดานไม่ได้ไปปะ เป็นเลย อย่าว่าเอาไปถ่ายหน้าเป็น เป็นกัน <laughs> อ่ะทุกคนวันนี้ไปแล้วไปพบกันอยู่หน้าทุกคน
ข้างล่าง
กุ๊ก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  ไก่นะหึงหึงพอแห้งกับบริมาเคอหน้าทุกคนนะ มันก็เลยเยลักเด้ หน่อยหนึ่งนะตอนนี้กับพวกเฮากับมาฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อย มาฮอดเทงแล้วทุกคน บักโลบักนุ้ยก็ เอาลงไปพุไว้ตามเคยนะทุกคนเพราะว่าโบพุนี่โอ้โห เบนะแพะเขานี่บ่ได้ย่างมันไปโคบไปกัดนะ เพราะว่าหมานี่มันหมานักล่านะทุกคนเพราะว่าปล่อยนี่มันสิไปเฮ็ดเลยนะ ถ้าบ่พาไปนี่ให้กระเต็กมันครบห้าม หมาสองตัวนี่นะ ตัวนี้นี่ให้กระเต็กถ้าบ่แม่นเจ้าของนี่คนอื่นบ่เคยเห็นหน้านี่ยางมางับแล้วแหละ งับแข็งนี่ถ้าเจ้าของมันนี่ มันอ่อนน้อม อ่อนน้อมเฉพาะเจ้าของมันนะตัวนี้นะ นี่ มาอายุปีเศษๆนะ ตัวนี้นะโคตรโคตรเก่งเลย นี่มันนุ้ย นุ้ยนุ้ยนุ้ย เดี๋ยวแล้วอันตกกาแพร่จังสิไปเฮินผู้ ไปหาผจญภัยในแบบ ในแบบของคอยเนาะ แบบของ nay phran แต่ตอนนี้ก็คือต้องตกกาให้มันแล้วก่อนข้าวปุกับว่าปีนี้เว้า ว่าบ่ได้แสข้าวปุนะทุกคนเลย ปีปีผ่านมาเนี่ยมีแต่แสข้าวปุเพราะว่าปีนี้มันเยอะแรงฝนมันหน้ากะมันยังแห้งนะแห้งแล้งมันบ่มีน้ำที่แสข้าวปุนะไปว่านนี่บ่ได้นะบ่รอดนะทุกคน ถ้าแสกระปุกไปว่านนี่หน้าบ่มีน้ำนี่ถ้ามันแตะเงาะเข้าไปว่านเงาะแห้งถือแดดนะเรียบร้อยนะตาย ตายบ่ได้กินข้าว ก็เลย ว่านแบบเป็นเม็ดเลย ว่านเสื้อดินแห้งเลยเฮ้ยมันฝนห้ามแล้วมันแตะเงาะเอง แต่ก็มันสิลกหญ้าได้น้อยหนึ่งเวลาเฮาลกแต่ว่าก็ย่ามันนะทุกคน เฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ต้องซีเรียส คือก็แล้วเรียบร้อยอันนี้คือเตรียมพร้อมนี่มีแต่ท่าจุ่มน้ำ มื้อนี้ก็สิลงไปไทย ไปไทยแล้วก็คาดแล้วก็ว่านเลย แล้วก็เฮ็ดโห โอ้มาเงี้ยวก็ เป็นดกเด้อทุกคนกกนี้ก็สุกแล้วมารอบก้อนนะยังบ่ทันสุก มารอบนี้ว่าแดงสะลืออยู่นะ เงี้ยวมาไฟจากมาไฟยังบ่ทันสุกมาไฟนี่ มาไฟกระดกขนาด อันนั้นมาไม้หับทับท่าทับทางมันพายุพายุฝนมือ มือเดินหลังนี่แหละไม้หัก ทางอ้อดงนะทางขึ้นผู้นี้ได้เบิกไม้เมื่อเลยพายุเฮานะเป็นป้องพายุ ลูเห็บนี้ตกนะจนเย็บบกคุ้งดินนะทุกคน พิลึกนะพายุมืออันนี้นี่นะ จนแต่บ้านค่อยนะแต่เกิดมานะบ่เคยหูเคยเห็นเลยเป็นพายุนะ หากปีนี้เนี่ยเป็นปีที่รุนแรงที่สุดเลย ไม้หักทับทาง บ่เลอป้องพายุเฮาในไม้นี่ลมเลย โอ้มาอะไรเอาหนูทุกคนเอ้ยได้หนูนะ ได้หนูหน้าหนูน้อยหนูหน้านะ มาอะไรเอาเมื่อกี้นี่ หนูเพเลอนี่นะ หนูเพเลอนี่หนูท้องขาวว่าเพลน้อยลูกหนูท้องขาวทุกคนเอ้ยนั่นมันอยู่ตะโกนนี่ โกนไม้อันนี้
เอาแม่เอาแม่กายไปในหัวเข้าปลายตีนี่ก็เบิ่งดูโอ้ย
ลูกหนูท้องขาวมึงนี่นะลูกหนูหน้า ค่อยเลยมีแล้วมีโทนะเยอะซีมเบิ้งมาเงี้ยวอันนี้ เบิ้งสิเอามาซีมเบิ้งก่อน เออกินมาเงี้ยวรัดเสาก่อนทุกคนเลย อ่ะอีล่ามาเอาเมนูนี่
หายละ
อืม มันมีแล้วมีโทนะทุกคนไอ้คันบ่ได้กินนะสิกินเบิ้งก่อน กินเฮอดีเฮอดีย่าเยอะ อึ๊บ อืมปิดลงมาซีมก่อน
ไปเลย
เอามาพูไว้มานะ มันไปห้องอยู่ป่าหาบ่เห็นนะ
ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ย
เป็ดอันนี้ก็บ่ได้กินห้ามกินไปเลยได้ไก่อันนี้ก็ปล่อยธรรมชาติอยู่ด้านหน้านี่นะจังมันกินไปเลยมียักษ์น้ำมัน เพราะว่าคนบ่ได้เอามาคือหายคือหน้าเลย มีแต่เวะพอเพิ่มพอมัน เวะลายแต่ละ มันบ่คือแต่เก่าแล้วเดี๋ยวนี้นะเวะลายเดี๋ยวนี้นะแต่เก่านั่นแล้วหายแล้วหน้าเกี่ยวข้าวเผลอแล้วบ่มีเวะเผลอพาเดี๋ยวนอน อุ่นๆอยู่ในบ้านแล้วแต่คนสมัยนี้เนี่ยมีทางไป ทางหาเงินไล่เพื่อไล่มั่นนะทุกคน อ่ะเอาอย่างนี้ก็ เดี๋ยวค่อยสิเต็มค่าเต็มถ่ายลงแล้วมัน ลงไปถ่ายตะกร้าก่อนทุกคน ระว่าง ระว่างค่อยอันขับรถไถลงมาอยู่เดินนี้นะทุกคนนะค่อยเห็นแง ตัวแงทุกคนนะ มันหลายโตนะทุกคนนะอยู่เดินเพราะว่าเอามาปล่อย เอามาปล่อยบ่ได้กินมันส่วนหลายมีแต่หมามาควัดกิน หมามันมาควัดกิน ซูมเข้ามาแล้วมันกองบ่เยอะแจ้งทุกคนนะ กองคอยมันบ่อันนั้น โทรศัพท์คอยมันบ่แจ้ง นะ ตัวแง ไถยังบ่ทันแล้วนะทุกคน ยังบ่หลาย ขึ้นมาชาวพักเหมย เดี๋ยวลงไถไหม้เนี่ยอันนี้ มันแดดนะทุกคนนะแดดป๊าด เมฆมีแต่ว่าบน บนตะเว้นอยู่นะมันบ่มีเมฆเลย โอ้ แกว่งเลย ถ้าได้ขึ้นผู้นะนะเล่นมีต้องว้าวถึงนะฮ้อนอันนี้นะ มาสาวพักอยู่อันนี้นี่ กระท่อม กระท่อมน้อยแคมห้วยนี่ กระท่อมเฝ้าห้างจีบนะทุกคน ยามป่าหึ้นยามป่าลงนะสิชื่อจีบอยู่หลุมนี่นี่ห้างจีบ ห้างจีบอยู่นี่ทางลง คอยสิพาลงไปส้มห้างจีบ ห้างจีบนี่นะค่อยเฮ็ดกับพอนะพอพอตาค่อย พอเท้าค่อยสองคน ตัดไม้มาแต่ด่านพูนละทุกคน ตัดไม้มาแต่ด่านอีเขิม เอามาเฮ็ดห้างจีบ นะทุกคน Amazing สุดๆเลยห้างจีบบ้านค่อย เฮ็ดอันนี้เฮ็ดสะพานนะเฮ็ดโคใต้ไปช่วยจีบเวลายามน้ำลาย ไม้ช่างไผ่อันนี้นะนี่ ใต้ไปนี่ปีนี้กล้าใต้อยู่บ่หึ ไม้ช่างไผ่หักนี่ก็จมน้ำแล้วเงะอยู่ในนี้แล้วทุกคน น้ำมันแห้งแล้วมันเป็นแกง มันเป็นแกงนะทุกคนโอ้ยลงมาเสาพักมืออยู่ตอนนี้เย็นโจ้ยโจ้ยนะ อยู่ลูกโพยนี่นะเย็นอากาศเย็นอะไรนี่นะ อ้าว ปองปองเสื้อจีบเสื้อโต้ง นี่ปองมันนะ บันยามป่าเฮิรนนี่ก็เอาจีบมาเสื้อนี่นะ แต่ละปีก็พ่อได้กิน ปลานะทุกคนบ่ได้ซื้อได้หาเนาะมีแต่หาเอาธรรมชาตินั่นนี่นะ บ้านคอยบ่มี เงินสิไปซื้อขนาดนั้นนะถ้าซื้อนี่บ่ไหวดอกเพราะว่า ค่าครองชีพมันสูง เงินก็ต่ำนะทุกคน เงินต่ำค่าครองชีพสูงนี่บ่รอดดอกสิไปซื้อกินนะต้องหากินนะต้องดิ้นรน โอ้เย็นดี มันแมนพี่ลือนี่นะทุกคนอันเขียวๆนี่นะค่อยว่าฟ้าขี้เถ้าพะบ่แมน ค่อยว่าฟ้าขี้เถ้าบัดแล้วผัด เป็นเบอร์นะแน่เนาะแน่เพื่อพันน้อยแบบนี้เนาะทุกคน มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ตัวเย็นอะไรนั้น วังนั้นแห้งเขียวกุ้มเลยวังนั้นนะ ขาดระยะรอบ รอบแรกนะรอบบ่ายสิลงมาคาดนะรอบนี้เสือบ่รอดดอกทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้ก็มัน อยู่ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วนะเริ่มท้องห้องแล้ว ขึ้นไปก็สิได้ไปหาตึกปลาอีก ตึกปลากินง่ายนะ โอ้ยเย็นดิ เย็นชุ่มช่ำ เจอไหมอันนี้ไม้ย่างนี่นะคนนะ เงาไม้ย่างนี่นะมันตัวฟังมันกัดเซาะมันเคยจะขนเลยนะพอดีเห็นทางจิบขนาดใช่นี้ ผมเย็น เฮ็ดสีเนืองๆนะห้างนะรูปทรงห้างนะเฮ็ดเป็นเนืองๆนะเองเองนะทุกคน ถ้าบ่เฮ็ดเองแนวนี้นะ เพราะว่าเฮ็ดห้างแบบนี้นะเฮ็ดห้างแบบภูมิปัญญา คน บูฮานเขาพาเฮ็ดนะนะเขาสิเฮ็ดเองเองแบบนี้เพราะว่า ทางทางพื้นอันนี้นะบาง พื้นอันนี้นะ มันบ่ได้ขุดคุมนะทุกคนนะ ตั้งแบบนี้เลยนี่บ่ได้ขุดคุม บางอันก็ตัวเลือกขุดได้ก็ขุดขุดก็ด้ามฝ่ามือด้ามมูนี้นะเพราะว่ามันเป็นขี้หิน บางลักก็บ่ได้ขุดถ้าเฮ็ดเถงนี่ เวลาน้ำมาเนี่ยมันทับน้ำหนักทั้งพื้นบ่ได้มันก็สิทั้งพื้นมันก็สิโลมา มันสิโลลงน้ำน้ำก็เลยเฮ็ดส่งเองเองไปนั่นนี้นะเพราะว่าเฮือน้ำมันลัดเฮือเทิงเลยนะเองเฮือน้ำมันเต็ก แล้วก็ เอาอันนี้ขนันนะไม้นี่ทั้งทั้งพื้นก็บ่ได้ขุดหลุมนะบ่มีหลุมบ่มีคุมนะ อันไม้ขนันนี่นะ ปาเอาไว้แต่ชื่อปาไว้ตามธรรมชาติตามขี้ดินมีแต่มัดเคอโยงเย่งเส้นนี้แล้วก็ตัวหลุมก็มัดเคอเส้นนี้ มัดเกิดเซอร์แล้วก็เอาขี้หินมาเต่งนะเต่งเฮ้อมันฮับน้ำหนักได้เพราะว่าน้ำมันเวลาน้ำมานี่มันสิ โอ้ย ลาดนะลาดฮอดฮอดไหหน้าพุ่นนะ ก็บ่ไปได้ล่ะมันบ่ไปเพราะมันน้ำมันสิ ไหลห้ามเลยนะ อันนี้นะคือภูมิปัญญาคนชาวบ้านอันบูฮานเพิ่นพาเฮ็ดมานะห้างจีบแบบนี้ แต่ถ้าเขาเฮ็ดบางบ่อนในสมัยใหม่เขาสิใช้ เทปูนนะทุกคนเทปูนเอาแต่อันนี้บ่ใช้วิธีนี้เลย ไปเฮินเป็นนางชาวพักอยู่เทิงนะทุกคน นางชาวพักอยู่เตงพุ่นละ กะพ่อบ่ห้าวนี่เนาะ
อ๋อเนาะ
นี่พ่อ
ตัดตื่นเนี่ย
แดดก็แดดหลีจนมันมีหมเลย อ้าว โอ้ได้กินน้ำเย็นได้แห้งได้บัดนี้ เพิ่นมาแต่ไถหน้าพอเราตึกป่าแล้วแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวพวกเราสิขึ้นไปเบิ่งป่าอยู่เทิงเทง พอเราตึกขึ้นแล้วขึ้นแล้วแล้วตึกแล้วแล้วทุกคนนะ
ไอ้นี่ ว่าเป็นเบ้าสุนัข
ป่าไปเลยป่าไปเลยได้นะลูก
ที่ยากบ่ไปเท่นะบอก
โย่มาลง มันดี
นะ
พี่เลอปอตัวทุกคน ป่าใหญ่ลีนี่นะ
ขวางบาดเด็ก
อืม ขวางบัดเดียว บัดเดียวได้สามโตทุกคนเอ้ย น้ำเบิ่งดูซะ ป่านิ่นแดงป่าในค่ำนะทุกคนป่า อันนี้ป่ากินหญ้า ป่ากินหญ้าอันนี้ ป่ากินหญ้าบ้านค่อยนั่นนี่ มีสองแบบป่ากินหญ้าบ้านค่อยนะ แบบอยู่น้ำกับแบบอยู่บก แบบอยู่บกเนี่ยเขาเอาเสื้อผู้เอา ปลานิ่นปลานิ่นตัวหนึ่ง อย่าเห็นอย่าเลิกกินอันนี้นะ
ต้มจำแก้วนี่
ต้มส้ม ต้มส้มเสื้อ มดแดง ต้มส้มเสื้อมดแดงนะทุกคน
บาดเด็กเนาะ
ปลาอันนี้ปลาซิว
ตัวใหญ่เห็นอยู่ตายแห่เลย
ปลาซิวนอง ตาโทแล้วเรียบร้อยจะเห็นอย่าเลิกปลาซิวนี่นะ
ทำได้ก่อน
อย่าเห็นหมกเอา เอาแม่งกินแม่งกินนู่นแม่งจุจี้นี่นะหน้ามันใต้ไปหมดแล้วอีล่าเอ้ย
เลย
อ่าหน่อไม้นะทุกคน
เอ้ามันมุนตายเลย
หน่อไม้หอยเลย หอยเลยนี่แกงเชื่อหน่อไม้นี่แซ่บ
อ๋อมันเป็นโน่นอันเข้าน่ะมดเนาะ
แม่งแม่งจุจี้
ว่าหามาส่งเนาะ
แม่งจุจี้ขี้ควาย
ก่อน
อืม
ตัวหนึงน่ะตกตารางแล้วแมงจุจี้นะ ก็ท่านได้ตก แมงจุจี้อุดอีด
ญาเอาไว้ลากกินเลย
เขาเอิ้นแมงจุจี้อุดอีดนะอันนี้นะสีแดงๆ
ไปเลย ตัวแดงนี่นะ
ปลาขยา จับหมดปลาขยา
ชงตู้เขาก็มันเม็ดบ่ชู
โอ้ย
ต้มส้มว้าว
อืม คัดหม้ออันเนี้ยหม้อหม้ออันหม้อใหญ่นี่เนี่ยนะคัดหม้อเลยนะทุกคนเลย
ตัวนี้เอาไว้ลาบ
เอาไว้ลาบบ่น
เออบ่ป่านะข้าก็ขวางลง
ลาบมะเร็ง
นี่เลยอันกือนะเฮ้ย
อืม
พี่
บาดนี้ก็สิเฮอเซฟเพิ่นจัดการนะ
พี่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 
นี่เห็นกือ
เฮ็ดเมนูต้มส้มทุกคน
ลา ไปหาเลขมาห้างชมน้ำหมูหมานี่
สามตู้นะนี่ เดี๋ยว สองตู้นะ
เออเออไปเลยได้เฮ้ยไปเลยได้เอาแม่
เอาบ่ไม้ออกบ่ นะ
โอ้ มาต้มอย่างนี้มันห้างปูอยู่ที่ดินเนี่ย พ่อบอกสำคัญ น่ะอย่างเย็นห้อง สองห้อง
แล้วไปปูอยู่ขี้ดินนั่นนี่
อ๋อต้มยำนี่ลงต่ำใช่ไหม มันมีมีสูงแล้ว ได้แล้ว
ทางนี้จ้ะ ได้แล้วครับ อ่ะอีละอ่ะเคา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 ะให้มันตก
ที่ไม่เก่ง
ไปเอามือเทงมาเลย
มันวัดก้อนเรา
มันไม่ได้ทดในมะเขือนี่
มันขึ้นเลย
มาถึงเช็ค ทำนี้ก็คือ บุกไปที่นี่อีเด้ ที่เด็กน่ะ นี่ฮะมอนมูนแบบ ที่หูหื่นเก้าเฮาในบ้านเก้านี่นะ
ได้หาง เป็นอะไร
โอ้ย บางเพียง ไปกับ เฮือนเตอนั่นแหละมันมีมีชูดไปหาเล่นเลยครับนี่แต่มันเป็นแล้วเนาะ <laughs> การว่า
คือว่ามาโทษก็เอาไปขายเพราะว่ามัน
มันไม่ได้กินโทษเลย
จี้แม่ง จุจี้กินนะทุกคนแม่งกุดจี้นะนะกุดจี้ กุดจี้จุจี้อุดอีด
คือเราไปขายของ ไม่เอาตามาสนอก
อืม
แต่นั้นแหละ
แซ่บ
เนี่ยมือในมือเอานะ
เอาเนี่ยถูกหาแล้วก็ได้แล้วก็ขา
ตาเลย
จกไอ้พอหูดังมาไปล้างในมือนะ จะโยกมากมาปรุงมัน
ไม่ทักอะไรได้มันเป็นบริจงเลย
มาเด้อทุกคนเด้อตอนนี้ก็เฮาพาเข้าเนาะเป็นที่เรียบร้อยนะ คนอ้อมติดได้สมาชิกหลายทุกคนนะกินต้มส้มปลา กินต้มส้มปลารอบเถียงนี้ กับมีหมกปลาซิวหมกปลาซิวแล้วก็อันหมกหน่อไม้เหมาะหน่อไม้ ขึ้นมาแต่ หายหน้าทุกคน
กลางมา
มีตัวนี้แซ่บ
ต้มส้มปลาในแดงปลานิ่นแดงนะ
ๆให้มัน
กับปลานิ่นตัวหนึ่ง
รอเลย
เอาชื่อไม่สาชื่อไม่เจ๊หรอมีแค่นั่นมีชื่อตัว
โอ้ย
อืม อย่างด้วยด้วย
เป็นไรกับเพชร
ทุกคนบ้าน
โหมันจะตั้งจักปึ๊บชื่อได้
กินหมดว่าข้าวหงนึงชโยก เนี่ยเขาเริ่มโถเลยเด้อ
เอาเฮ้อมันหมดได้ผ้าหุงนะนะถ้วยอันถ้วยนี้นะเจ้าเมาผู้เดียวเด้อ ยินบ่ กินหมดบ่เขายา
ให้เวิร์กไปแล้ว
ก็
ลงโทษ งูแบ่งเอา จิ้มมันก็แซ่บ
นี่
มกกะซี่ หอม หอมผักอีตู้
ยังถึงลูก
มันเอาเหล้าเนาะ
เปิด
มันอยู่ในเนาะป่านี่ก็
แค่ปะปะ เมื่อเขามาดูหน้านะ ใหญ่กว่าอีปลานะ
หมดพออืม
แดงนี่นะ
กินจะหมด
ปะปะนะป้าน้ำมันหามันมัน
ห้ามไปกินได้มา
ทำมันจะลูกรู้จะกิน
อืม
ก็เลยคนกับตาตัวนี้กันมันเม็ด
ดึกมือปะปะเลยนะยุ่ง ขวางบ้านดีนะครับ
เหมาะรู้ไหมขายบ่ตกนี่
ตอนไปแรกเล่นไม่มาแล้ว
เพราะมีนักเข้มเขาจะเข้มต้นตาล
ตาคือมันเลยตาโตนมันนะ
ทางนั้นมีส้มกับเข้ม
ตาคือใช่ไง
นี่ตอนป่ามันก็มี
เอาน้ำจืดเพื่อแล้ว
ล้าง
ตอนนี้ก็
ข้าวหนาวเฮ้อมันนะแม่อ่ะ
พาเด็กกินข้าวอิ่มเป็นเซฟซับเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน
แน่เขาเข้ามา
แต่ย่างท้องแม่ม่านยังกินบ่อิ่ม
เฮ้ย
ผู้บ่ม่านเสียอิ่มมาแล้วทุกคนเอ้ย
น้ำมันกินหลาย
กินข้าวยาแล้วก็นอนเช้าพักนี่คือมีแห้งก็สิลงไปหาคาดหน้านะบัดนี้ รอบแรกลงไปคาดหน้าทุกคนเอ้ย คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบเจอทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนเด้อ อ่ะคลิปนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายทุกคน